สวัสดีครับนักเรียนคลิปที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ทบทวนเกี่ยวกับมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมแล้วก็ความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมสำหรับคลิปนี้ครูขึ้นหัวข้อมาเป็นการหาค่าความยาวส่วนโค้งตกไปนิดหนึ่งนะครับเป็นความส่วนโค้งความยาวส่วนโค้งนะครับความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมรอบจุดศูนย์กลางนะครับอันนี้หมายความว่าในกรณีที่เราทราบมุมรอบจุดศูนย์กลางเราอยากทราบความยาวส่วนโค้งที่มันรองรับมุมนั้นเราจะมีวิธีการหาได้อย่างไรแล้วก็ในทางกลับกันนะครับถ้าเราทราบความยาวส่วนโค้งแล้วเราจะหาค่ามุมรอบจุดศูนย์กลางที่ความยาวส่วนโค้งนั้นมันรองรับได้อย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกับคลิปนี้กันเลยนะครับที่มุมรอบจุดศูนย์กลางนะครับวัดในทิศทางปกตินะครับอันนี้คือมุมให้เป็นมุมเป็นมุมสามสิบองศานะครับเราทราบอยู่แล้วว่าความยาวส่วนโค้งที่รองรับมุมสามสิบองศาก็คือความยาวส่วนโค้งส่วนที่ครูเขียนขึ้นมานี้นะครับยาวเท่ากับพายส่วนสามแบบนี้นะครับถ้าเป็นมุมครูขอลบก่อนนะครับถ้ามุมรอบจุดศูนย์กลางนะครับอันนี้มาถึงแขนของมุมตรงนี้นะครับความยาวส่วนโค้งนี้ก็จะยาวเท่ากับพายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจับประเด็นตรงนี้ว่าถ้ามุมรอบจุดศูนย์กลางนะครับเราก็จะมาจับประเด็นนะครับระหว่างมุมรอบจุดศูนย์กลางกับความยาวส่วนโค้งมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับอันนี้เป็นความยาวส่วนโค้งอันนี้เป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางใช้ตัวย่อแล้วกันนะครับเราจะได้ว่าความยาวส่วนโค้งถ้ามันยาวพายนะครับเราจะได้ว่ามุมรอบจุดศูนย์กลางเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทราบว่าความยาวส่วนโค้งมีมุมรอบจุดศูนย์กลางเป็นเท่าไหร่ให้เราทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเช่นเราอยากหาค่าความยาวส่วนโค้งที่มันยาวเท่ากับสามพายส่วนสี่เราอยากทราบว่ามันรองรับมุมรอบจุดศูนย์กลางเท่าไหร่ก็ให้เราแทนพายด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพราะฉะนั้นครูเขียนเป็นแทนพายด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเข้าไปเอาสี่ทอนนะครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สิบหกเหลือเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบมันก็จะเหลือสามคูณกับสี่สิบห้าก็จะได้ออกมาเป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางเท่ากับสาม ห้า สิบห้า เท่ากับมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาง่ายไหมครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนความยาวส่วนโค้งห้าพายส่วนสามให้เป็นมุมรอบจุดศูนย์กลางเราก็แค่แทนพายด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเข้าไปสามทอนนะครับสาม หนึ่ง สาม หกตรงนี้จะเหลือห้าคูณกับหกสิบเท่ากับสามร้อยองศาเราอยากเปลี่ยนความยาวส่วนโค้งสิบเอ็ดพายส่วนหกให้อยู่ในรูปมุมรอบจุดศูนย์กลางก็แค่เปลี่ยนพายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็หารในหกก็จะได้สิบเอ็ดคูณกับสามสิบก็คือมุมสาม ร้อยสามสิบ นะครับในทางกลับกันถ้าเราทราบมุมรอบจุดศูนย์กลางและเราต้องการเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของความยาวส่วนโค้งเราก็ทำกลับกันครับลองดูตัวอย่างเช่นเรามีมุมรอบจุดศูนย์กลางเป็นสองร้อยสี่สิบองศาเราจะเปลี่ยนให้เป็นความยาวส่วนโค้งก็ให้เราเอามุมรอบจุดศูนย์กลางคือสองร้อยสี่สิบนี้คูณด้วยพายนะครับแล้วก็ให้หารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเสร็จแล้วให้เราตัดทอนลงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับไม่ต้องเอาเครื่องคิดเลขตั้งหารนะครับมันจะออกมาเป็นทศนิยมนะครับเอาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าอันนี้ตัดได้นะครับศูนย์ตัดศูนย์เอาอะไรทอนครับเอาหก หกเท่าไหร่สิบแปด หก สาม หก สี่ ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นมันก็คือความยาวส่วนโค้งสี่พายส่วนสามมุมสามร้อยเราอยากเปลี่ยนให้เป็นความยาวส่วนโค้งเราก็เอามุมสามร้อยของเราเนี่ยคูณด้วยพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ศูนย์ตัดศูนย์ได้นะครับสามสิบกับสิบแปดเอาหกทอนครับหก สาม สิบแปด หก ห้า สามสิบเพราะฉะนั้นความยาวส่วนโค้งที่ได้ก็คือห้าพายส่วนสามมุมหกสิบองศาเราใช้บ่อยนะครับหกสิบองศาความยาวส่วนโค้งนะครับที่รองรับมุมหกสิบองศาบางคนอาจจะจำไม่ได้จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเอาหกสิบคูณพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับหก หนึ่ง หก สามก็คือความยาวส่วนโค้งพายส่วนสามนะครับง่ายไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาง่ายๆสั้นๆแค่นี้พวกเราลองไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ